เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวอีกทีอีกทีเซ สวัสดีค่ะเมเปิ้ล พัชชุดา Channel นะคะวันนี้เปิ้ลก็อยู่ที่หัวหินนะ Memory House นะคะที่หัวหินต้องบอกว่าร้านน่ารักมากบรรยากาศดีมากๆเลยมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะก็เปิดประเทศแล้วคนก็เริ่มมากันเยอะมากๆเลยเนี่ยคนเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเมเปิ้ลจะพาไปดูนะคะว่าใน Memory House ที่เนี่ยเป็นคาเฟ่เนาะก็มีมุมไหนที่ถ่ายรูปสวยๆบ้างเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ดูค่ะนี่เลยค่ะไปดูเลยค่ะที่แรก
ที่แน่ๆค่ะนี่เออ
นี่ค่ะเออที่แน่ๆเลยนะคะต้องบอกว่ามุมนี้เลยค่ะ
ที่แน่
สวยมากค่ะดูนางแบบของเราซะก่อนว่าสวยจริงๆเออเอามาแพนกล้องตรงนี้หน่อยเออรวยเข้ากับสีชุดมากเลยเห็นไหมเออ
ๆอ่าโอเค เมื่อทำกัน
บรรยากาศดีมากๆอ่ะแม่
ทำกันบ้านมาทำกันบ้านมาเมื่อคืน คือเมื่อวานทำกันบ้านมาเมื่อคืน
ว่าไงคะ
ก็ให้อีพลอยเขามาดูก่อน
อ๋อมาดูก่อนว่ามุมสวยไหม
มาดูก่อนตอนร้านปิด
เออ
เพราะไม่กล้าเข้ามากลางวันกลัวเขาจับได้
จำได้ว่า
จับได้ว่ามาขโมยของ
เออมาจุ๊บของ
<laughs> มาจุ๊บ ก็เลยให้แบบว่ามาดูก่อนนะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องใส่เสื้อสีอะไร ต้นไม้เป็นแบบไหนคือ
เออ ใช่แล้ว
คือเวลาเมเปิลออกทริปแต่ละครั้งต้องทำการบ้าน
ต้องทำการบ้านใช่ค่ะ
และทุกคนต้องสวย <laughs>
ใช่แล้วถูกต้องทำการบ้านก่อนอันนี้ก็แปลกตาดีต้องบอกว่าเขาเอาเหมือนแบบคล้ายๆแบบหญ้าปลอมกิ่งไม้
เป็นกิ่งไม้นะ กิ่งไม้แล้วพ่นสี
มาเสียบๆแล้วก็พ่นสีเออสวยต้องบอกว่าสวยแล้วก็บรรยากาศข้างหลังอยากให้แพนกล้องไปดูว่ามันสวยทุกมุมเลยแล้วก็ที่
เออ
Memory House เนี่ยตอนเราเดินเข้ามาก็จะต้องมาจ่ายค่า
มีค่าสถานที่
สถานที่ค่าเข้าคนละห้าสิบบาทนะคะแต่ว่าห้าสิบบาทเนี่ยไม่ได้เสียเปล่าเราก็เอาไปแลกเป็นส่วนลดเครื่องดื่มอาหารคนละหนึ่งนี่เลยค่ะจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเป็นค่าเข้าคนละห้าสิบบาทนะต่อหนึ่งคนสามารถเอาไปแลกเครื่องดื่มอาหารได้นะคะ
อืม ใช่ เป็นส่วนลด อ่า อืม นี่
เดี๋ยวไปดูกันว่าเครื่องดื่มอาหารแล้วก็ที่เนี่ยเป็นยังไงน่ากินไหมแต่ก่อนอื่นขอถ่ายรูปก่อนแม่
ใช่ถูกต้อง ถ่ายรูปก่อนไปได้แล้ว
ใช่ทุกรูปที่ลงอะค่ะต้องบอกว่าใน ไอจี
อันนี้ฝากก่อนฝากอ่ะฝากพี่นนท์ก่อน
อ่ะพี่นนท์ฝาก
เออ
ทุกรูปใน ไอ จี เนี่ยที่ลงเนี่ยหลายเดือนที่ผ่านมาจะลงแต่รูปหนึ่งอะแม่
ใช่
คือต้องผ่านขบวนการคิดคิดค้นมาจากคุณแม่น็อตแล้วนะคะไม่ใช่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าลง
ใช่ มันจะมาโบเบ้ถ่ายไม่ได้
ไม่ได้คือคิดมาหมดแล้วว่ามาที่นี่ต้องใส่ชุดนี้ไปไหนต้องถ่ายใส่ชุดไหนถ่ายมุมไหน
ใช่ และที่สำคัญที่สุดนะในเพจเราตอนนี้จะมีแฟชั่นเซ็ตของเมเปิลอ่า
ใช่ในเพจก็
ดูจุกๆได้เลย
ใช่ตามไปดูได้นะคะในเพจ Maples Phatchuda Channel ก็เพื่อนๆคนไหนหรือสาวๆคนไหน
อืม ถูกต้อง
ที่แบบอยากถ่ายรูปมุมสวยๆ
อืม
อย่างเปิ้ลอย่างเงี้ยก็ตามไปได้
อืมตามได้เลย
สถานที่แต่ละสถานที่เราใส่ location ไว้ให้แล้วนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ก็ไปดูได้ค่ะ โอเคไป
แล้วถ่ายรูปกันเถอะบรรลุมา
โอเค
เออ
ชุดนี้จริงเหรอแม่ ชุดนี้ต้องอยู่ข้างในเปล่าคือ
ชุดนี้ขอตรงนี้ก่อน ขอตรงนี้ก่อน เผื่อไว้
คือต้องบอกว่าเอาชุดมาแบบแน่นมากเออถ่ายเท้าเปล่าไหมแม่เท้าเปล่า
เผื่อไว้ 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 นั่งนั่ง ถ้าเปล่าได้
เอานี้ออกไหม
ไม่เอา เออเออ
ลูกไปผิดโลฮะอ๋อหรือไม่ก็นู่นอ่ะ
ต้นกล้วย น้องได้ต้นกล้วยสิ
หนูหนูมักปากกล้วย
พลอยบอกมือหน่อย
จบไม่เอาแล้ว
ธรรมดา
สั่งเมนูอะไรบ้างคะเมื่อกี้
เท่าไหร่จ่ายยังไงครับ
เมื่อกี้สั่งเมนูนี่ น่ารักมากเลยอ่ะมีหมีด้วย
อันนี้คือเป็น signature
ใช่แล้วเป็น
หมีเป็นวุ้น
เป็นเป็นวุ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยขนมมาแล้วน่ากินมากเลยค่ะเดี๋ยวจะมาชิมนะคะเป็นชานม
กลับเลย
หมีพ่นไฟก็คือเป็นชานมไข่มุกนะคะแล้วก็เค้กก็จะมีสองอย่างเป็นเค้กใบเตยแล้วก็นมฮอกไกโดแล้วก็มินิพิซซ่าเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยค่ะอันแรกเลยนะคะที่จะชิมก็จะเป็นมินิพิซซ่านะ
เจ็บไหมหรือยังไง
อืม
โอ้ย แล้วตอนนี้ทำอะไรยังทำอะไร
อร่อยมากๆเลยค่ะต้องบอกอืมอร่อย
หนึ่งสองสาม มองตรงนู้นหน่อย
สั่งช็อตสวย เย้ ไปกินกาแฟเอาเหมือนแม่สิเอาแม่สิเอา feel แม่เข้ามาใส่
หยุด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 
หยุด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 
เลิศ เลิศค่ะ
อันนี้แม่น็อตร่างสองเหรอ
ใช่ค่ะ อันแม่น็อตอันนี้แม่ทอง สวยสวยสวยเลิศเลิศเลิศ
แดดเหรอ
เรียนแบบไปอ่ะ
ขำเวลาถ่ายรูปชอบเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเอาวิญญาณแม่แม่เข้าเข้าสิงนะ จะได้มี inner ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
เพราะทุกคนต้องมี inner
ใช่แล้ว แม่ขี้แตกแม่ไปไหนก็ไม่รู้ เออ
แม่ไม่ทำงานเลย
แม่ไม่ทำงานเลยวันนี้ปวดท้อง
เมื่อเช้าแม่กินอาหารไปแล้วแม่ขี้แตก
เออ
มาริสรามาแล้ว
ทำ เอ็ม วี อยู่ถ่ายให้ผัวดูใช่ดิ
อ่าไม่รอ กลัวไหลกลัวไหลกลัวไหล เป็นผู้ชายนะแต่งตัวมาทะเล
เหมือนป่าเหมือนป่ามากับเด็กอะ
นี่ใส่ได้ปะ ก็ดีนะ เออ
อันนี้เสื้อใครอะ
เชื่อเมีย
เมียคนไหน
แล้วดูตัวเมียตัวเหมือนควายผัวใส่เสื้อตัวนิดนึง งง เดินเข้าตรงไหนกัน เดินเข้าไปวันนี้ไปยัง
มองไม่เห็น
รวย
มองไม่เห็นอ่ะ
วันนี้ถ่ายไปยังอ่ะ วันนี้นั่งวันนี้ถ่ายไปยังเดี๋ยวเผื่อไม่ได้จะได้นี่
อ่า
ให้แม่ดูก่อนเผื่อไม่ได้จะได้กลับไปยืนที่เดิม
มันถึงเงา
แล้วจะโพสทำไมอ่ะ
ต้องโพสท่าด้วยอ่ะ
เออแล้วจะโพสท่าทำไม
ตรงไหนต่อเอาพลอยดูสิ
อ่ะแล้วโฟกัสไปยังอ่ะโฟกัสใกล้ๆไปยังแคบมุม
แม่ไม่อยู่
อือ
มุมแคบเจาะแม่ฟินไปยังฟินกับสาวแคบเจาะอ่ะ
แสงโคตรสวยอ่ะ พี่เปิ้ลหมุนตรงนี้หน่อยดิเดี๋ยวออกไป
ตรงแดดอย่างเงี้ย
หมุนอีกแล้ว
เอาแบบซึมเศร้า
หมุนทุกคลิป
นะครับ
สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
ผมนี่เมียมากับเมีย
คิมตี้ ชื่อคิมตี้
มากับเมีย
เป็นเมีย
เมีย
คิมตี้
ชื่อคิมตี้เป็นญาติกับแม่นอตตี้
เออ
วันนี้มาถ่ายแทนแม่น็อตนะคะ
ชื่อคิมปี้
ไม่นอนขี้แตก
ไม่ไม่ชื่อคิมปี้
แม่น็อตขี้แตก
เออ
แม่นอตต้องกินยาตอนนี้นอนแล้ว
ปลาหมึก กินปลาหมึกเยอะไปหน่อย
เออ โอเคไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
แป๊บนึงนะ
สวย
เออสวย
อยากจะเอาพระอาทิตย์ไว้ข้างหลัง
ไม่อารมณ์แบบเมื่อกี้สวยที่เป็น แบบที่แบบว่าเป็นหุ่นเป็นอะไร ไม่ใช้ซูมแบบที่น้องเคยบอก
เก่งละ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราเกือบจะไม่ได้รูปสวยๆแล้ว เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยฝนตกหนักมาก แต่ยังโชคดีนะคะที่ช่วงบ่ายเนี่ยก็คือฝนหยุดแล้วฟ้าเปิดเราก็ถึงได้ ออกไปข้างนอกไปเล่นน้ำไปถ่ายรูปได้รูปสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาหัวหินนะคะ ยังไงก็อยากให้เช็คสภาพอากาศนิดนึงเข้าใจแหละว่าช่วงนี้มันไม่ได้เป็นแบบหน้าฝนถูกไหมมันไม่ได้หน้าฝน แต่มันก็จะเป็นปลายฝนต้นหนาวนะ ก็อยากให้เช็คสภาพอากาศก่อน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การออกมาเที่ยวนอกบ้านนะคะ ก็อย่าลืมป้องกันตัวเองให้ดีนะคะ ก็อย่าลืมใส่แมสอย่าลืมเอาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือมาด้วย เที่ยวยุคใหม่แบบ New Normal นะคะ สนุกแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับเมเปิ้ลด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
สวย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 ตรงนั้นลงนี่สวยดีกว่า นี่นี่เมเปิ้ลสวย สวยเลย ถ้ามีแดดสวยนะ
ใช่ เดี๋ยวไปใส่แดดเอา หาตัดต่อ เดี๋ยวไปใส่แดดเอา นี่แหละค่ะ ที่มาของคำว่าน้ำหมดสระ หมดสระของจริงก็ต้องสงสัยจะให้เขาต้องแบบ มาเติมน้ำแล้วค่ะ ดูดิ หายไปเลยครึ่งหนึ่งลูก
อันนี้มุมกว้างนะคะกว้าง ไม่ใช้ซูมแบบที่น้องเคยบอก
เก่งละ
ซูมแบบที่น้องบอกอะ สวยนะ